หรือไม่ผมก็ต้องปิดเกมเลย เป็นเรื่องแล้ว Udyr ไม่ตายอะ Udyr ตายแล้ว มาแล้ว Udyr ผมกลับมา Udyr coming back โอ้ Udyr รับร้านกระถางกระถางแยกล่างแยกเงาพันล่างโอ้โห แยกเงาพันล่าง Udyr
กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ กันอยู่ใช่ไหม Wisdom Top Up ร้านเติมเกมคุณภาพสะดวกปลอดภัย ราคาถูกเติมได้ทุกเกม พร้อมช่องทางบริการครบครันทั้งหน้าเพจและ Line Official รับประกันความปลอดภัย ไม่มี refund ไม่มีโดนแบน ราคาถูกกว่า พร้อมโปรโมชั่นหลากหลาย สามารถทำรายการได้ด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องใช้แอดมิน จดทะเบียนบริษัทถูกต้อง ปลอดภัย หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็นเกมชั้นนำอย่าง Valorant Free Fire อาร์ โอ วี tft หรือเกมไหน ๆ ในโลกนี้ก็เติมได้ทั้งหมด มีรีวิวแบบจุก ๆ ให้ดูกัน Wisdom Top Up ร้านเติมเกมของคนเล่นเกม เติมเร็วเติมชัวร์การันตีความปลอดภัย หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
ขอขอไอเทมโบราณผมจะได้เล่น tft อย่างสนุกขอไอเทมโบราณให้ผมผมสนุกเลย ขอขอไอเทมโบราณให้ผมทีผมอยากเล่นอ่ะ ผมอยากเล่นแยกร่างกับคนอื่นเขาบ้างอ่ะคนอื่นเขาได้เล่นแยกร่างกันสนุกสนานเลยผมอยากเล่นพระคุมแยกร่างแล้วก็ชุบชีวิตบ้าง เฮ้ย sniper เหรอ แต่ผมไม่อยากเล่นเลยอ่ะ เอ้ยมาแล้ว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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยถึงแม้ sniper ทำให้ผมเก่งแต่ผมไม่สน Living Forge Let's go ป้าบ วิเดนก็เก่งอ่ะเพราะกูแยกร่างไม่สน มันเล่นไม่ทันอีกแล้ว มันควรจะเป็นมันควรจะเป็นคู่เคสลีนอะเซน่า ผมเล่นบอร์ดไม่ทัน stun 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 สวย What Exalt Starter Pack สาม Exalt ในราวเดียว ห้ามมาเวลาตัวเองเล่นคือห้ามแย่งแต่คนอื่นแย่งเล่นคือเข้ารอบตลอดจริงครับมาบอกว่าเมนนี้เท่ากับ top two แต่จริงๆแล้วผมจะไปบาทแต่ผมไม่อยากได้ผมไม่อยากเล่นบาทขนาดนั้น ผมอยากเล่นแยกร่างมากกว่า พูดง่ายๆผมติดคอนเทนต์แหละ มีวิธีที่เราจะเล่นสองตัวนี้เข้าไปในบอร์ดแล้วเปิด Exalt ได้ปะ ไม่ได้ต้องคู่บรีเซอร์ด้วย เหมือนจะไม่มีเนอะ Next Side Horizon Focus ต้องมาแล้วไหมอ่ะ น่าสนใจแต่ผมอยากได้แยกร่างตอนนี้อยากเล่นแยกร่างลิซันด้าวะผมอยากทำความฝันตอนให้เป็นจริงอะ ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะอ่อนลงไปเยอะแล้วก็เถอะ ต้องดีกว่าอยู่แล้วว่าพี่เจ็ดรู้สติห้องนาเรียนนะก็ใช่แหละ แต่ว่ามันก็ได้เงินเยอะไง คือเราก็ได้เงินจากจากเกียรติรุสติ เราก็ได้เงินมาจากการที่เราไอ้นี่เยอะอยู่นะ ที่เราค่าค่า unit ได้เยอะอยู่นะ แต่ก็แต่ก็คงไม่ดีหรอก เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เจอห้องนาเดียสคนอื่นน่าจะ tempo กระจอกกว่านี้บอร์ดน่าจะอ่อนกว่านี้ น่าจะเล่นได้ดีกว่านี้ งั้นโดยรวมน่าจะแย่ลง น่าจะดีขึ้นดิพูดผิด ถ้าเราไม่เจอห้องนาเลียส spot เราจะดีกว่านี้เยอะ ถ้าคิดตามหลักการแล้ว ผมอยากเล่นลิสแยกล่างว่ะ อยากเล่นเจ็ด story อีกรอบอ่ะ มันจะได้ปะขอผมได้เล่นแยกล่างอีกสักทีได้ไหมทีให้ผมเถอะ ให้ผมได้เล่นลิสซันด้าแยกล่าง ในตานี้ด้วยเถิด ถือว่าผมขอร้อง ได้ไหม อยากเล่นลิซันด้าแยกล่าง เพื่อ drop ตา story ให้ผมที ผมขอเปิด board story สามหนึ่งได้หน่อย แล้วก็ช่วย drop ตา story ให้ผมด้วยได้ไหม ไม่ได้แน่เลยว่ะนึงนะ ห้องนี้ห้องอะไรนะ มิวติกพิลูดชิ้นแรกเป็นลุง ปัญหาคือเราจะเปิด board story ยังไงที่สามหนึ่ง เอาแล้วมันแยกร่างเสร็จแม่งมาล้วงเต็นหน้าเรา โอ้ยโอเคโอเค กลับไปละ stun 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 มันลูก เอาโยนี้เอาโยนี้มันให้ตาย สวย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 ครับ ฮ่าฮ่าตัว story หายเหรอ ฮ่าฮ่าตัว story มาต่างหากล่ะ เราพูดผิดละ ไม่ใช่ฮ่าฮ่าตัว story หายหรอก แต่เป็นตัว story มา เนี่ย ได้ตัว story ละ ปัญหาคือ ผมจะต้องยอมแพ้บอร์ดหนึ่งตาที่สามหนึ่งเพื่อเปิด story หรอ ปัญหาคือมันคุ้มหรอ ตรงนั้นนะผมจะต้องเสีย win streak เพื่อเปิด story เพื่อที่ตัวเองจะได้มีโอกาสได้ตา story ที่ stage สามจริงๆหรอ แต่ถ้าเกิดเพื่อความฝันเราทำได้อยู่แล้วปะเพื่อความได้ฝันของเราทำได้อยู่แล้วปะลงแรงช่างมันเดี๋ยววะคอนเทนต์ไว้ก่อนเพื่อความฝันมันทำได้อยู่ละขอตัว story ให้ผมหน่อยเร็วเดี๋ยวผมยอมแพ้ให้หนึ่งตาเลยโอเคปะเดี๋ยวผมยอม drop board ให้บอร์ดอ่อนให้หนึ่งตาเลย เพื่อ story ของผม คุ้มไม่รู้แต่แค่รู้ว่าต้องทำเออคนมันต้องทำอ่ะเพื่อคอนเทนต์มันต้องได้อยู่แล้วบอกว่าวะเพื่อผ้าคลุมแยกร่างลิซันด้าของผมอ่ะเพื่อที่ให้ผมได้หนึ่งตราในในสามสองผมยอมได้อยู่แล้วอ่ะเพื่อโอกาสอ่ะผมกำลังเล่นเพื่อซื้อโอกาส ผมยอมเสียตังค์แล้วเนี่ยเนี่ยผมโคตัวเยอะขนาดนี้ผมเสียตังค์แล้วเนี่ยทั้งที่จริงผมขายพวก story โง่ๆนี่ออกจากบอร์ดได้ด้วยซ้ำอ่ะ อ่ะ มา มาไหม ผมยอมเสีย win streak เพื่อเปิด story เลยนะ มาไหมจ๊ะ การเล่นกล้าเสี่ยง วาย Freyr กล้าเล่นกล้าโยนนะครับผม ใช้คำว่ากล้าเสี่ยงอาจจะไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ เรียกว่ากล้าเล่นกล้าโยนดีกว่า เพื่อคอนเทนต์เราทำได้ครับ โอ้ย นิดเดียวเองนะผมแสดงโชจินแต่แรกชนะเนี่ย ผมไม่คิดว่าเราจะมีโอกาสชนะ ตอนแรกอะ ผมยอมรีจิเวโรตัส เพื่อโอกาสได้ตาอีกหนึ่งอัน ถ้าผมไม่ได้ผมหยิบกิบ ตาตาตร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 าตา story please ขอร้องขอร้องขอร้อง tft มา Get out Get out Get out เกมไม่ส่ง เกมไม่ส่ง tft ไม่ส่งอ่ะโอ้ เอาว่าคุณแยกล่างมามาเบ็ดนี่ว่า ไม่ส่งผมไปเทียวแยกล่างเลยอ่ะ ไม่ส่งเลยวะมันเอามาเบ็ดอ่ะ ผมอุตส่าห์ยอมแพ้ผมอุตส่าห์ยอมแพ้หนึ่งตาเพื่อมันเลยนะ ทำไมถึงไม่ส่งผมอ่ะ เสียใจวะ เงินก็เสีย ของก็ไม่ได้ โอ้เซ็ง ยังไม่ลุ้นสี่สองหรอ สูญสิ้นทุกสิ่งเออสูญสิ้นทุกสิ่งแล้วอะคอนเทนต์ผมไปแล้วอะ ความฝันผมมันไปแล้วอะ มีสติผมก็หลุดสามบาทหายไปหกบาทแล้วเนี่ยสองตานี้ โอ้หกบาทผมหายไปแล้วอะ <laughs> ผมโคตัว story ยาวๆเลยได้ปะเนี่ยผมถือตัว story ตรงเนี้ยเนี่ยผมแผงแบบซื้อทั้งแผงผมเก็บ story ยาวจนกว่าจะถึง stage นู้นเลยได้ปะ ผมไม่ขายตัว story แล้วผมยอมเสียหนึ่งบาทเพื่อเล่นเจ็ด story ในอนาคตผมเก็บทุกตัว เป็นไง กดออกกดออกไม่ได้นานๆทีจะได้เล่นอันนี้ ลง raid กันดีกว่าพี่ชายผมมีตั๋วดิผมนึกว่าผมนึกว่าตั๋วคุกิรันมันรีเป็นแบบว่า มันรีแบบไอ้นี่ของผมมันมันขึ้นแบบว่ามันกว่าจะรีมันอีกมันใช้เวลาอีกตั้งนานอ่ะ ผมนึกว่าแบบว่าแบบใช้หมดหนึ่งทีแล้วก็รีเป็นเวลาแต่มันรีมันรีแบบ มันรีแบบเป็นวันปะ ผมเริ่มงงอ่ะไอ้เรื่องไอ้เรื่องตั๋วแม่งละแต่ผมจะเข้าใจผิด โอ้โหสู้ไม่ได้ดิ สู้ไม่ได้ดิบอลนี้มันมันสู้ประจานไม่ได้ดิมันโดน execute อะ คือผมรีอีกทีแปดแปดแปดชั่วโมงอะ แต่ในกระเป๋าผมน่าจะมีตั๋วนะแต่ผมแป๊บนึงนะ แต่ที่แน่ๆตอนนี้คือจี้ผมเต็มแล้ว แต่ตั๋วมีอยู่สามอัน แต่จี้ผมแบบว่าเต็มแม็กแล้วอะ เต็มหลอดแล้ว ผมอุตส่าห์เก็บตั๋วไว้เพราะว่าผมอยากให้พลังหมื่นสองก่อน แล้วค่อยมาเล่นผมไม่รู้ว่ามันรีอย่างนี้ ถ้าผมรู้ว่ามันรีแบบนี้ผมจะไม่เก็บตั๋วผมจะแบบลงลง rate หกพันไม่หมดเพราะว่าผมเพิ่งพลังเกินหมื่นสองมา ผมหยิบอันนี้มารอเลยเดี๋ยวผมได้เคลียร์ Protector Wow ผมขึ้นเก้าลงลิซันด้าเจ็ด เจ็ดสตอรี่เคียวเขียว ชุบชีวิต ไดมอนด์แฮนด์ เอ้ย ทำไมไม่ได้ไดมอนด์แฮนด์ tft ไม่ส่งเลยอ่ะ แกไม่ส่งเลยว่ะ ไม่สนุกเลยอ่ะ หยิบไปรอยเลียเลยเนี่ย เนี่ยความมั่นใจ มีใครมั่นใจกับผมปะ เป็นไงผมหยิบของรอยเลียแล้วผมหยิบคอรับรอยเลียแล้ว ตอนนี้ผมเล่นเคียวแยกล่างชัวร์ผมมีของรอยเลียแล้วคอรับพร้อม มองการไกล มองการไกลแต่ไม่มองแรงตัวเองเลยว่าแรงจะลงแต่ผมมองการไกลละ ผมเห็นถึงไอเรียละ ฮะ อ๋อซาตคิดตกใจ นึกว่าผู้เล่นไฮโลอีกแล้ว แพ้ครับไงก็แพ้ต่อเนื่อง ว่าเราแบบนี้อะไรไปชนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแปลกๆ แปลกจริง แปลกจริง จบจบแล้วแปลกแล้วอะไม่นะ ไม่นะชนะเหรอ จบแล้วครับจบครับ เซนซึมครับจบแล้วครับ เจริญจริงๆครับ อ๋อเป็นเรื่องแล้วครับ ไม่สนุกแล้วครับผม แพ้อย่างนี้ไม่สนุกแล้วครับ มันเริ่มไม่หาแล้วเริ่มหาไม่ออก ลบหกบาทมาแล้วสองครั้ง โอ้ไม่มีตังค์ <laughs> เงินหาย ถ้าทีหลังไม่หนุกว่าเจ็ดร้อยแล้วใช่ครับเจ็ดร้อยแล้วเราก็จะลงไปหกร้อยแล้วครับ โอ้ my money ต้องมา ต้องมาแล้วพี่ Come on โอเค Come come please please give me a story story emblem please story emblem let's go มาเร็ว story emblem เพื่อชีวิตที่ดีกว่า ขอบคุณครับ มาเร็ว พนมมือเนี่ย พนมมือ ส่งพลัง story ตา story เถอะ ขอร้อง ไปป้าบ รีกลาง รีขวา ผมรีหมดเลยผมรีซ้ายด้วย story โอเค จี จี จะ จี จี แล้วดูสภาพบอร์ดเรา ใครเห็นก็ว่าซึม ทำรูแนนคือไอเดีย full item วินโนไอเดีย เจอเลยอิง Shadow Emblem เหรอ Combat Caster มันได้โล่ตอน skill ใช่ไหมครับ ยิ่ง skill รัวยิ่งเก่งใช่ครับ เนี่ยสิบห้าดีผมกลับมาเหรอ แล้วกลับมาเกมควรจะจบไปแล้วนะ <laughs> ตอน stage สองหนึ่งเลยเหรอ น้องชาย กลับมาเกมมันคงจะจบแล้วนะ ที่ผมเป็นที่หนึ่งอ่ะ แล้วก็แอคเลย อ๋อไม่ใช่ แค่ไปเวลสิบหน้าพี่ไหวแน่หรอ ไม่ไหวอะดิจะตายแล้วนี่ตอนนี้ ไม่ไหวแล้วนี่ ขอเสกผมขอเสกไอเดียลิสนามาคู่กันที่ตรงนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ is real โชว์ โชว์น้องๆเข้าไปว่าเราทำได้ ห้าบาทเก่งๆที่เลเวลนี้ โชว์น้องเข้าไปเพื่อน สุ่มฟรีหกครั้ง ไม่เอาไม่เอาใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นลูกใจเย็นตัวเราใจเย็นไว้ ตัวนี้ไปลง เจนเย็นไว้เจนเย็นไว้เจนเย็นไว้ เราลงที่เลเวลเก้าโอเคไหมเราเล่นเราเล่นเราเล่นที่เวลเก้าเราไม่เล่นที่เวลนี้ ผมจะเล่นลิซาด้าแยกล่างให้ได้ เดี๋ยวผมรอผมยิงตรงกลางหยิบเทียร์ผมได้เทียร์ เก้าสบายตอนนี้ผมขึ้นเก้าปุ๊บผมโลปื้อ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 ฮิตหมดจบ โอเคปะ ไอเดียลิซาด้ามาหมดเวลเวลเก้า โหบอร์ดแข็งจัดเลยเริ่มไม่ healthy ละ เริ่มไม่ healthy ละแพ้แบบนี้เริ่มไม่ healthy ละเราควรจะรับไปประมาณสามตาแล้วค่อยขึ้นเก้าถ้าผมพูดจริงนะเว้ยถ้าเกิดผมได้ Diamond Hand มานะ ถ้าเกิดผมได้ Diamond Hand มาคู่กับคุมแยกล่างนะผมแบบ easy game อ่ะ คือเกมที่เป็นของเราอ่ะผมพูดจริงแบบเราเป็นเศรษฐีคือเกมนี้ของเราแล้ว แบบแบบเกมโคตรอวยอ่ะเกมมันคืออวยเราแบบอวยอวยเราสุดถ้าเกิดได้พวกคุมแยกล่างคู่กับไอ้ Diamond Hand มา มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ ผมได้แล้วครับ Protector Wow ผมพร้อมแล้วครับ Set up Set up รอลิซันด้ามาละ เพื่อพี่ใหญ่เราทำได้ ทุกอย่างนี้เพื่อเธอ ผมพร้อมแล้วครับ ออน Udyr ก็ต้องเปลี่ยนบอร์ดเลยปะต้องเป็น Udyr แยกล่างปะ Udyr แยกล่าง คอมโมคีโมจัดแยกล่างเลยมันแฮนเติมมาได้ห้าบาทบวกน้ำด้วยหรอเกมส่งเออเรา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 เกมส่งอยู่ให้อบูดาบีเดี๋ยวอะไรครับเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับผมไม่ได้ทำลายความฝันนะเพราะว่าไอเดียหนึ่งนิดหนึ่งไม่ชนะผมก็คิดว่าไม่ชนะเหมือนกันเราไม่สั่นกลัวหรอกหยิบเลือดด้วยเป็นไงมันไม่กลัวแล้วไม่กลัวเว้ยเราไหวเว้ยออนแยกล่างดีกว่าไหมหรอนั่นดิไม่รู้ว่า <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าออนแยกล่างไม่ได้ทุบของแต่ว่า Udyr แยกล่างได้ความน่ารำคาญวะอันไหนเก่งกว่าเฮ้ยอะไรวะนะ New Meta นั่นนั่นนั่น New Meta กันเหรอแจ็คกุนซู Is this the new meta ใช่ไหมอันนี้คือ new meta ใช่ไหมเขาเล่นโมมูดีวะเขาเล่นโมมูลิซันดาดีวะให้มันติดพอร์เซเลน work ปะหรือมัน bad ปะหรือใส่ห้าบาทเก่งกว่ารับได้อีกตาขึ้นห้าสอง roll ดาวด้วย roll ฟรีแล้วก็ฮิตทุกตัวแล้วเรา comeback ด้วยการเอาเงินนั้นมา roll หาไอเรียกับลิซันดาไหวปะวะโซอี้มาแล้วใกล้ละใกล้ครบละใกล้ครบหลักสูตรละได้ป่าวะได้ป่าวะผมโคตรโยนเกมเลยวะ Udyr proc Udyr ล้ม Udyr ล้ม Udyr ล้ม Udyr ตาย ทุกตัวตาย ผมก็ตาย ไม่ใช่ Udyr ตายอย่างเดียวผมก็ตายด้วยตอนนี้ Bro is playing thousand clone tactic <laughs> เมื่อผมอยากเมื่อผมอยากเป็นนารูโตะ <laughs> ภาพนี้มันเริ่มจางเกมนี้ภาพมันจางๆเหรอ ไม่จางไม่จางไม่จางใจเย็นดิใจเย็นใจเย็น เอ้ามิดโอ้ชิตเป็นเรื่องแล้วโยกของไม่ได้แล้วเนี่ย แปลกๆแล้ว อยู่ไหนอะ เดียสอง เอาไว้หน่อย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  สวยชนะ อะไรวะเนี่ย โอเคไอเดียมาแล้ว โอเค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  จะเป็นคอมอะไรแล้วก็ไม่รู้อะ ขาดใครวะ กาลิโอซีเวีย What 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 is happening? Hello, what is happening? What is happening? Please. Hello, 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 hello. I'm fucking lost. แปลกๆไอมีสตอรี่ การเล่นซ้ำหมอนึงนะ What is happening? Oh! Give me! โอ้ยลิซาน่าอยู่ไหนแกเป็น Udyr ยักษ์หลังไปแล้วบอดผม กาลิโอก็ไม่มีผมขาดกาลิโอด้วยแต่ยังดีได้ตรามายังพอมาแทนที่ได้ นี่ผมทำความฝันเนี่ย จริงๆผมว่าเคียวฟ้าเก่งกว่าร้อยเปอร์เลยปะ เคียวฟ้ามันน่าจะ better ปะ แต่ผมทำตามความฝันเนี่ย ทำไมผมว่าเคียวฟ้ามันเก่งกว่าวะ <laughs> ทำไมผมว่าเคียวฟ้ามันเก่งกว่าวะ ผมเล่นเคียวฟ้าผมชนะแล้ววะผมมีออนผมมี Udyr double tank ที่โคตรอึดสองตัวยืนข้างหน้าให้แล้วให้เคียวฟ้าปาดทีละตัวมันก็ชนะ win ไม่ก็ win เอาแล้ววะ แต่ผมแต่ผมทำแต่ผมเลือกที่จะทำอันนี้แล้วก็ชุบชีวิตรีซินเออเออขึ้นมา <laughs> ฝันปลอมอะทำรีสองออนสองฝันจริงดังนั้นเอาไปโลแล้วพี่ ทำไมอ่ะไม่น่าเลยว่ะไม่น่าชุบเลยว่ะแล้วคือ Udyr มันไม่ตายได้ไงปัญหา ปัญหา Udyr มันมันก่อนมันจะตายมันตายช้าแล้วมันไม่ได้ชุบอ่ะ เอา เคผมไม่ได้ชุบ Udyr ด้วยซ้ำว่ะ มันไม่ชุบ Udyr ด้วยซ้ำอ่ะ Udyr มันไม่ได้ตายคนแรกอ่ะมันไม่มันมัน คือมันไม่ได้เก่งสุดหรอคือผมต้องทำยังไงให้ให้มันชุบ Udyr คือคือไอตอนที่มันโดนแยกร่างอ่ะ คือตอนที่มันโดนแยกร่างอ่ะคือมันจะมันชุบตัวไหนอ่ะ แต่ฟื้นคือพันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุดที่ยังไม่เคยถูกคืนชีพคือถ้า Udyr ตายรอบแรกมันชุบเลยปะ มันต้องของสามช่องเหรอตอนนั้นเคนจะสามแล้ว ตอนนั้นจะบินเอาละ ออนมาของสามชิ้นเหรอ เนี่ยเดี๋ยวของสามชิ้นละ เดี๋ยวลูกพี่ของสามชิ้นละโอเคปะลูกพี่ออกมาละ
Legends are told in word and deed.
ไม่โหด้วยเคนอ่ะเดี๋ยวเขาชนะละเดี๋ยวเขาวินเอาละปล่อยไปเถอะ ผมอยากได้ลีเลียสองว่ะ หรือไม่ผมก็ต้องปิดเกมเลย เป็นเรื่องแล้ว Udyr ไม่ตายอ่ะ Udyr ตายละ มาแล้ว Udyr ผมกลับมา Udyr coming back โอ้ Udyr รับล้านกระถางกระถางแยกล่างแยกเงาพันล่างโอ้โห แยกเงาพันล่าง Udyr ฝันปลอมผมรอดูพี่คอนที่ทำคอนเทนต์แต่พี่เลือกแต้มเหรอ <laughs> แค่ผมเลือกชูชีวิตมานี่ก็คอนเทนต์แล้วนะผมว่า แค่ผมไม่เลือกเขียวฟ้านี่ก็นี่นี่ก็คอนเทนต์อยู่นะ ถ้าเกิดผมไม่อยากได้ถ้าผมอยากได้แต้มจริงๆผมไม่เลือกผมไม่เลือกไอ้เขียวเขียวโง่นี่มาหรอกผมบอกเลย ผมเลือกเคียวฟ้าไปแล้วผมอยากได้แต้มอะ มาเลยใครสาวเหรอใครสาวเจอ Udyr แย่งเงาพันร่างหน่อย มาเลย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  มาแล้วไปแล้ว ตายอ้าวไม่ชุบกาลิโอ มันชุบตัวโง่ขึ้นมามาแล้ว Udyr ขึ้นมาฉันเกิดมาอีกครั้งแย่งเงาพันร่างอ่าจัดการมัน <laughs> หรือว่าผมจะที่หนึ่ง Udyr แย่งเงาพันร่าง มาแล้วพอโปครับพอโป อีเดียสอง ผมบินเอาตอนนี้ผมบินเอา going for first ทำทุกอย่างเพื่อลิสสองสองวาว but you cheating on her อ่ะ <laughs> ก็มันไม่มาก็ตัวมันไม่รักผมอ่ะทำไงได้ตัวไม่รัก ตัวไม่ยอมรักผมผมก็ไม่รักมันเหมือนกัน ผมว่าผมว่าผมว่าผมขอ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  อย่างนี้เลยผมอย่างนี้เลยผมอย่างนี้เลย ผมอย่างนี้เลยผมยืนอย่างนี้เลย ผมอย่างนี้เลยโอเคปะผมเอา Udyr ยืนอย่างนี้เลย Udyr ต้องรับคนแรกถ้ามันได้แยกร่างมาแล้วตาย แล้วเคียวชุบ แล้วเคียวชุบ มาแล้ว Udyr เกิด Udyr เกิดใหม่อ่าไอเรียโดน snipe อ้าวแล้วเคียวผมตาย แปลกๆแล้วเคียวผมตาย แล้วมันไม่ตาย อ้าวผมแพ้ ไม่บินเอา ผมควรจะที่หนึ่งหรือเปล่า